รางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศ ประจำปี 2563 Thailand Quality Class 2020 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดำเนินธุรกิจการศึกษาด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และการมุ่งสู่ความสำเร็จตามวิสัยทัศน์ การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่รับผิดชอบต่อสังคม และการพัฒนาที่ยั่งยืน องค์กรจึงใช้เกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ เป็นแนวทางในการยกระดับการดำเนินการ และพัฒนาการในด้านต่างๆ โดยเกณฑ์รางวัลช่วยให้องค์กรมุ่งเน้นที่ความสำเร็จ และคำนึงถึงมุมมองเชิงระบบในการบริหารจัดการองค์กร เกิดการปฏิบัติที่ส่งผลให้ผลลัพธ์การดำเนินการมีแนวโน้มที่ดี และส่งมอบคุณค่าที่ดีขึ้นให้แก่ลูกค้า ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ชุมชน และสังคมได้อย่างต่อเนื่อง
องค์กรเนี่ยได้รับประโยชน์จากการนำเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติมาใช้ โดยเกณฑ์จะช่วยกระตุ้นให้มหาวิทยาลัยเนี่ยมุ่งเน้นที่ความสำเร็จ แต่ยังคำนึงถึงมุมมองเชิงระบบ ในการบริหารจัดการองค์กร เพื่อการบรรลุพันธกิจและวิสัยทัศน์ที่ได้วางไว้ นอกจากนั้น ยังได้รับโอกาสในการพัฒนาจากการติดตาม วิเคราะห์ และทบทวนผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพประสิทธิผลของกระบวนการทำงาน ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้ผลลัพธ์ขององค์กรเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และส่งมอบคุณค่าที่ดี ให้แก่ลูกค้านักศึกษาผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ชุมชนและสังคม